ลิซ่า Blackpink ขอเบรกความเซ็กซี่ ใส่เสื้อกลับด้าน ทำเอาแฟนๆฮือฮาหนักมากเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของแฟนคลับทั่วโลกเลยทีเดียวค่ะ สำหรับสาวลิซ่า ลลิษา มโนบาล หรือที่รู้จักกันในนามของลิซ่าจากวง Blackpink เป็นสาวน้อยมากฝีมือคนไทย ที่ไปโด่งดังไกลถึงประเทศเกาหลี และเป็นที่รู้จักกันไปทั่วโลกค่ะ นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเธอเลยจริงๆค่ะ เพราะยอดการติดตาม อินสตาแกรม ของลิซ่าทะลุถึง สามสิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านคนไปแล้ว ทั้งเต้นเก่ง ร้องเพลงเก่ง ถ่ายรูปก็สวย เรียกได้ว่าเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์อีกหนึ่งคนเลยล่ะค่ะ และสำหรับลิซ่าแล้วถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นแฟชั่นนิสต้ารุ่นใหม่เลยก็ว่าได้ โดยก่อนหน้านี้ลิซ่าก็สร้างความฮือฮาอีกครั้ง เมื่อในรายการ Blackpink Summer Daily ลิซ่าได้ใส่เสื้อลายดอกที่ไม่ตรงปก เพราะลิซ่าใส่ไม่เหมือนนางแบบใส่ เธอนั้นกลับเสื้อตัวดังกล่าว และงานนี้ก็ทำเอาแฟนๆปลื้มหนัก ทำเสื้อตัวนี้ขายหมดเกลี้ยงไปเลย โดยเสื้อตัวนี้มาจากแบรนด์ Hook Clothing ชื่อรุ่นว่า Floral Prince Lace Up Crop Top ราคาประมาณ สี่ร้อยหกสิบ บาท เห็นราคาแล้วอยากจะเข้าไปสอยตามมากๆเลยล่ะค่ะ